สวัสดีครับ เดี๋ยวพูดถึงการโซโล่กีตาร์โปร่งง่ายๆกันนะครับ ก็ จาก ที่เราได้ฝึกตามจำพวกแบบฝึกหัดต่างๆ ที่ได้แนะนำหรือว่าการสร้างแบบฝึกหัดได้ตัวเองครับ คราวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการโซโล่กีตาร์โปร่ง กีตาร์โปร่งเนี่ย มันยังไงมันก็คือกีตาร์ บางคนมีคำถามว่ามันจะคล้ายกับกีตาร์ไฟฟ้าหรือเปล่า นะครับ ที่จริงก็โดยหลักการมันก็เป็นการดีดการกดที่คล้ายๆกัน มันก็เป็นกีตาร์เหมือนกันนะครับ ที่กีตาร์โปร่งมันจะมีเรื่องของ sound แล้วก็สไตล์ มาเกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นการโซโล่กีตาร์โปร่งเนี่ยมันก็จะแบ่ง แบ่งง่ายๆ คือลักษณะที่ข้อเด่นชัดของมันโซโล่แบบมีสายเปิดด้วยนะครับ ก็โซโล่ตำแหน่งที่หนึ่ง position ที่หนึ่ง กับโซโล่พวกลักษณะที่มันอยู่อยู่ในคอตำแหน่งตรงกลางอะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับก็โซโล่ได้หมดที่จริงก็ใช้โซโล่ได้หมดนะครับจะฝึกกีตาร์ฝึกโซโล่กีตาร์ฝึกยังไงอันดับแรกที่เราเคยคุยกันเรื่องของเรื่องของการดีดมือซ้ายแล้วก็การกดมือขวาที่สัมพันธ์กันในลักษณะของแบบฝึกหัดง่ายๆที่เคยคุยไปนะครับ คราวนี้มาต่อกัน นะครับก็มาดูกันก็จะเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ไล่เสียงนะครับหรือว่า ไล่สเกลง่ายๆนะครับ ก็หลักเดิมๆผมก็จะใช้การดีดสลับกันไปกันไปหมดนะครับมาดูแบบฝึกที่จะได้ใช้นะครับเดี๋ยวแนะนำแบบฝึก ในส่วนของแบบฝึกที่มีสายเปิดในส่วนของมือซ้าย ไปด้วยกันเลยนะครับ ก็คือที่มันมีสายเปิดเพราะว่ามันมี สายที่มันไม่ได้กดนะครับ เนี่ยครับมันมีศูนย์ทุกอัน นะครับศูนย์คือไม่กดอะไรเลย เนี่ยครับอ่ะก็มาดูกัน เริ่มต้นผมก็จะเริ่มจากศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันก็มีสายเปิดด้วย เนี่ยครับ แต่ลักษณะของการเล่นแบบฝึกเนี่ยคือเราเราโฟกัสนะครับหรือว่า ตั้งใจมาเรื่องของการเล่นใน position นี้เลยเฉพาะสี่บาร์เนี่ย นิ้วมันก็ไปตามสี่บาร์นี้เลย เนี่ยครับ แล้วก็กลับ เนี่ยฝึกนิ้วไปด้วยนะครับ หรือหรือใครอยากฝึกนิ้วก้อยสลับนิ้วก็ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเหมือนเดิม แล้วก็กลับ นะก็เล่นปกติดีกว่านะครับ นะคราวนี้ต่อไปอันนี้จะไม่ค่อยไม่ค่อยไปเกี่ยวกับสเกลแต่เป็นเรื่องของเอาไว้ฝึกเฉยๆนะครับแนะนำให้อันที่สองก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อกี้เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับนี่เป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่มือขวาแล้วก็ดีด ดีดสลับลงขึ้นเลย นะครับผมขี้เกียจนะผมไม่ได้ทำวิดีโอทำเป็นจุดอะไรให้ถ้าคุณดูแล้วก็ฝึกตามกันไปเลยผมว่ามีประโยชน์มากกว่า ฟังให้ชัดแล้วก็ฝึกไปเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะฉะนั้นมือขวาเราจะได้ดีดห้าครั้งต่อชุดมันจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับมือขวา สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นี่ครับ เนี่ยครับบางคนอาจจะเล่นเฉพาะขามาหมดเลย อ่า นะครับ ขากลับหมดเลย เนี่ยลักษณะของ สายต่อไปนี่ก็เหมือนกัน ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลับก็เหมือนกัน สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยนะครับพวกนี้ก็จะได้ฝึกนิ้วตำแหน่งนี้หมดเลย ก็เป็นลักษณะของการโฟกัสที่เล่นสายเปิดด้วยเพราะกีตาร์โปร่งมันต้องมีสายเปิดด้วย นะครับมันต้องเล่นเล่นสายเปิดด้วยกีตาร์โปร่งมันมันเป็นธรรมชาติของเขาอะนะ ก็เป็นลักษณะนี้ไปนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูแบบฝึกหัดต่อไปผ่านไปสองอันแล้วนะต่อไปอันที่สามก็เป็น ศูนย์ หนึ่ง สาม อ่ะกลับก็สามหนึ่งศูนย์ก็ได้ นะครับ กลับ เนี่ยครับหรือว่าเฉพาะ เฉพาะขามาทั้งลงทั้งขึ้นเลย ขึ้น เนี่ยสลับสลับไปบ้างก็ได้นะขากลับ โอ้ขอโทษดี เล่นกีตาร์มันต้องฝึกทุกวันนะเล่นมันไม่ฟิตอ่ะเหมือนผมมันไม่ค่อยได้ซ้อม <laughs> ขี้เกียจ นะครับอาจจะแก่แล้วภาระเยอะด้วยนะครับเริ่มรับผิดชอบอย่างอื่นเยอะ ต้องหาเวลาเล่นเยอะๆอยากเล่นได้ก็ต้องซ้อมนะอย่างเดียวนะครับ อ่าศูนย์หนึ่งสาม อ่านะครับ คราวนี้ก็จะเป็นศูนย์สองสาม ขากลับ มาอย่างเดียว นะครับกลับอย่างเดียว โหเล่นทิ้งไว้เลย พวกนี้มันจะได้ใช้ในรักษาไว้เราเราเล่นที่มันมีสายเปิดด้วยแบบฝึกหัดพวกนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับฝึกบ่อยๆก็ยังไงก็ดีนะครับกีตาร์ เล่นแบบฝึกหัด สี่ห้าอย่างเมื่อกี้มันจะช่วยให้การโซโล่ ในการเล่นโซโล่กีตาร์ใน position นี้นะครับตำแหน่งเนี้ย ได้คล่องตัวมากขึ้นนะครับบางทีก็ต้องยอมที่มาฝึกแบบฝึกหัดแยก นะครับเพิ่มความฟิตความคล่องตัว นะครับยังไงลองฝึกดูนะครับขอให้มีความสุขมากๆในการเล่นกีตาร์นะครับขอบคุณครับ